สวัสดีครับทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับช่องแอดมิน ก็น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วนะครับที่แอดมินเนี่ยไม่ได้อัพคลิปใหม่ เนื่องจากช่วงนี้แอดมินค่อนข้างยุ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอดมินมาเรียนต่อต่างประเทศด้วย แต่ในเมื่อพี่จีซูของเรา Solo ทั้งทีนะครับ แน่นอนว่าแอดมินเนี่ยก็ต้องกลับมา ก็ในการ Solo เดบิวต์ของจีซูครั้งนี้นะครับมาในเพลง Flower ที่ไม่ว่าใครนะครับก็สงสัยว่าพี่จีซูเนี่ยจะซ่อนความหมายอะไรไว้ในเพลงบ้างนะครับ และ Yg เนี่ยก็ขิงเหมือนเดิมว่า เอ็ม วี นี้เนี่ยลงทุนที่สุดนะครับของ Blackpink ซึ่ง Blink หลายคนก็แอบเผื่อใจไว้อยู่นะครับ เนื่องจากผลงานล่าสุด shutdown เนี่ยก็ shutdown จริงๆนะครับ Yg ขิงว่าใช้ทุนมากที่สุดนะครับ แต่จากที่เห็นเนี่ยก็เป็นของที่ใช้จาก เอ็ม วี เก่านะครับเยอะเลย แต่อดีตก็คืออดีตนะครับ มาดูกันที่ผลงานปัจจุบัน และนี่นะครับก็เป็นการส่องความหมายใน เอ็ม วี Solo ของพี่จีซูเพลง Flower ว่าพี่จีซูกับ Yg เนี่ยได้วางแผนอะไรไว้บ้างนะครับในการเซอร์ไพรส์เหล่า Blink ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Solo ของพี่จีซูเนี่ยถูก report รายงานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เดือนมิถุนาแล้ว พร้อมกับการรายงาน Solo ของโรเซ่กับลิซ่านะครับว่ากำลังเตรียมตัว นั่นก็หมายความว่า Solo ของพี่จีซูนะครับใช้เวลาเตรียมตัวเกือบ สาม ปีด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ในการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้เนี่ย Yg ได้ report ว่าจีซูนะครับจะถ่ายนอกประเทศหมดเลย เพราะงั้นเรื่องที่ Yg พูดว่าการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้นะครับลงทุนมากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นการที่ Yg นะครับนำทีมงานทั้งหมดที่ต้องใช้เนี่ยไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่างนะครับสไตลิสต์บวกกับผู้กำกับ เอ็ม วี นะครับทีมงาน ทีมงานเบื้องหลังนะครับทั้งกองถ่ายทั้งตากล้อง รวมไปถึงแดนเซอร์ของ Yg นะครับที่ตามพี่จีซูเนี่ยไปถ่ายด้วย ก็แค่นี้นะครับค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็เสียไปเยอะแล้ว ยังไม่รวมกับค่ากินค่าอยู่ของทุกคนนะครับในทีมงาน ซึ่งค่ายใหญ่ระดับ Yg นะครับคงไม่ให้ทีมงานเนี่ยอยู่โรงแรมถูกๆนะครับ และยังบวกกับค่าสถานที่ถ่ายทำที่ Yg เนี่ยให้ไปถ่ายทำในสถานที่ในตำนานนะครับ กับโรงแรมชื่อดังที่ศิลปินระดับโลกอย่าง Taylor Swift กับ Britney Spears นะครับศิลปินในตำนานจริงๆ เคยใช้สถานที่เดียวกับพี่จีซูเนี่ยถ่าย เอ็ม วี มาแล้ว และโรงแรมนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ในลอสแองเจลิสนะครับอยู่ในอเมริกา นอกจากนั้นสถานที่อื่นๆนะครับยังใช้สถานที่ในระดับฮอลลีวูด นั่นแหละครับ แค่พูดมาประมาณนี้เนี่ยก็พอจะคิดได้แล้วใช่ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายนั้นมันสูงอยู่นะ แต่คิดว่า เอ็ม วี นี้เนี่ยเป็น เอ็ม วี ที่ใช้ทุนสูงสุดของ Blackpink ไหมนะครับ อันนี้เนี่ยก็คิดเอาเอง แอดมินก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ ก็ Yg เนี่ยเขาพูดมาอย่างนั้น มาที่ฉากแรกนะครับ เป็นฉากที่จีซูเนี่ยอยู่ในโรงแรม เหมือนเป็นการเริ่มวันใหม่นะครับของดาราดังหรือว่าเซเลบ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าฉากนี้เนี่ยทำเอาแอดมินคิดถึง Solo ของเจนนี่มากๆ เป็น feel ลูกคุณหนูดาราดังนะครับตื่นมาใช้ชีวิตในตอนเช้าเหมือนกัน และต่อจากนั้นก็ได้ตัดมาที่ chapter หนึ่งนะครับ วันต่อมาจะเป็นฉากคุณคิมจีซูกับรถคู่ใจของเขานะครับสำหรับในช่วงต้น เอ็ม วี เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่จีซูนะครับอยู่ในการตัดสินใจ ว่าเธอนั้นจะแต่งตัวออกไปด้านนอกดีไหม และถึงแม้ว่าการตัดสินใจจะเครียดขนาดไหนนะครับ การขายของก็ยังคงต้องมาอยู่ เนื่องจากอยู่ในวงแม่ค้าสักอย่างนะครับ ในมือเนี่ยก็คริสเตียนดีออร์มาเลย ขายเก่งขนาดนี้นะครับ ลูกค้าไม่รักเนี่ยก็แปลกแล้ว หลังจากที่นั่งคิดมานานนะครับ ในที่สุดเนี่ยจีซูก็ได้ลุกขึ้นไป แล้วก็หาชุดนะครับ เลือกชุดแต่งตัว และนี่นะครับก็เป็นลุคที่จีซูเนี่ยได้เลือกมา เป็นชุดสีดำทั้งตัวนะครับดำล้วน เพราะว่าใน เอ็ม วี นี้เนี่ยจากเนื้อเพลงแล้วนะครับพี่จีซูนั้นมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและจีซูเนี่ยพยายามตัดสินใจนะครับว่าเธอนั้นจะยังอยู่หรือว่าจะไปดีสำหรับตัวของจีซูใน เอ็ม วี นี้นะครับเธอนั้นก็คือดอกไม้ดูได้จากสัญลักษณ์ต่างๆนะครับเสื้อผ้าที่เธอใส่แต่เธอก็ไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดาเธอนั้นเป็นดอกไม้ที่มีมูลค่าสูงมากนะครับดูจากสถานที่ที่เธออยู่แต่ละที่แล้วทั้งห้องนอนนะครับโรงแรมที่เธออยู่เสื้อผ้าเครื่องประดับสุดหรูที่เธอใส่เธอนั้นนะครับเป็น flower ที่แพงมากแน่นอนและเมื่อของที่มีมูลค่าและเพียบพร้อมอย่างเธอนะครับมาเจอความรักที่ไม่ดีแบบนี้เธอนั้นก็เลยตัดสินใจทำลายมันทิ้งซะเลยนะครับการทำลายครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็คือการที่พี่จีซูนะครับผลักดอกไม้ตกจากโต๊ะไปและเนื้อเพลงก็บอกว่าไม่เหลืออะไรเลยนอกจากกลิ่นของดอกไม้ตัดเข้าท่อนฮุกเลยนะครับพอตัดมาที่ท่อนฮุกแล้วเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้จีซูนะครับในหลายเวอร์ชั่นออกมาเต้นระบำหลังจากการทำลายความรักครั้งนี้ครั้งแรกและการแสดงสีหน้าท่าทางของพี่จีซูนะครับก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะชุดสีม่วงต่างกันลิบลับนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยออกมาจากห้องนอนในชุดสีดำเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเธอนั้นได้ปลดปล่อยบางส่วนแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปเป็น chapter ที่สองของพี่จีซูนะครับในการเดินทางเพราะว่าหลังจาก chapter ที่สองเนี่ยเธอนั้นก็ยังไม่สามารถตัดความลังเลทั้งหมดได้โดยได้ใส่รายละเอียดไว้ในฉากนี้เลยนะครับก็คือฉากหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านดีนะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านที่ยังตัดไม่ได้จะสังเกตได้เลยนะครับว่าด้านสีขาวเนี่ยก็คือด้านที่ตัดได้นะครับเธอนั้นไม่มีอะไรเกาะแสดงถึงความโล่งและความเป็นอิสระหลังจากที่เธอนั้นตัดความรักนี้ออกมาได้ขัดกันกับอีกด้านหนึ่งนะครับที่ยังคงยึดติดเห็นได้จากแดนเซอร์ด้านหลังของเธอนะครับแสดงถึงพันธนาการที่ยังคงยึดติดและเกาะติดเธอไว้บวกกับแดนเซอร์นะครับปิดตาด้วยนั่นก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกว่าเธอนั้นตาบอดจากความรักต่อมานะครับหลังจากการยึดติดแล้วเนี่ยใน เอ็ม วี นั้นก็ยังมีฉากล่อตาล่อใจด้วยจากความรักนี้เพราะว่าในเนื้อเพลงในช่วงต้น เอ็ม วี เนี่ยได้บอกว่าเธอนั้นนะครับจะโบยบินไปดังกับผีเสื้อสีฟ้าในเมื่อพี่จีซูเนี่ยบอกว่าตัวเองนะครับคือผีเสื้อสีฟ้าแล้วในตอนนี้นั้นเธอก็แต่งตัวเหมือนกับผีเสื้อสีฟ้าเลยและนี่นะครับคือสถานที่ที่เธออยู่จากมุมกว้างจะเห็นได้ว่ารอบตัวนอกจากสถานที่ที่พี่จีซูสนใจนะครับที่อื่นนั้นไม่มีสีสันเท่าที่นี่เลยแต่ว่ามันก็เป็นแค่หน้าประตูเท่านั้นนะครับที่มีสีสันสดใสสวยงามเรียกง่ายๆก็คือเป็นแค่ฉากบังหน้าเท่านั้นนะครับและที่ชัดเจนไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือด้านในนะครับมีสร้อยไข่มุกเป็นสร้อยอันเดียวกันกับที่พี่จีซูนะครับใส่ในตอนต้น เอ็ม วี เท่ากับว่าด้านหน้านะครับถึงแม้จะสดใสเนี่ยแต่ว่าด้านในนั้นก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือตัวเธอที่ไม่มีความสุขแต่ถึงแม้ตัวเธอนั้นรู้ดีนะครับว่าด้านในคืออะไรท่าทางของเธอนั้นก็ยังคงยับยั้งชั่งใจนะครับว่าจะกลับไปใส่ดีไหมและนี่ก็คือ chapter ที่สามนะครับใน เอ็ม วี นี้ หลังจากความสับสนมากมายนะครับ ในตอนนี้เนี่ยทาง เอ็ม วี ก็เข้าสู่นะครับที่ระยิบระยับ ซึ่งที่แตกต่างออกไปนะครับก็คือในตอนนี้เนี่ยแดนเซอร์นั้นไม่มีผ้าติดตาแล้ว นั่นก็เพราะว่าหลังจากฉากนี้นะครับพี่จีซูนั้นจะได้เป็นอิสระจริงๆสักที
Goodbye 뒤는 절대 안 봐. 미련이란 이름에 입술이란 이름에 입.
นี่แหละครับพี่จีซูนั้นดึงสร้อยคอของตัวเองนะครับแล้วก็กระชากออกมาเลย หน้าของเธอตอนดึงสร้อยคอออกมาเสร็จแล้วนะครับดูโล่งมากๆ ส่วนเนื้อร้องก็ได้บอกว่าในตอนนี้ได้เวลาบอกลาแล้ว ใบไม้ที่มีชื่อว่าความลังเลนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับเพลง Flower ของพี่จีซู ถือว่าการ Solo ของสี่สาว Blackpink ทุกคนนะครับผ่านไปได้ด้วยดี จบโปรเจกต์อย่างสวยงามด้วยพี่ใหญ่ของวงนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้พี่จีซูด้วยสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับ